ฉันขอโทษฉันขอโทษฉันขอโทษ
พวกเราจะตายอยู่ที่นี่ไหม
อดทนหน่อยนะเหนือ ต้องมีใครมาหาเราเจอแน่ๆ
เหนือหิวน้ำอะ
เหนือเมฆ
เหนือ เหนือคิดถึงพี่ก้าว
เหนือ เหนือเมฆ อดทนหน่อยนะเหนือเมฆ นายต้องอยู่ต่อไปนะเหนือ เหนือเมฆ
เขาไม่อยู่นี่หรอก
แล้วนายรู้ไหมว่าเขาอยู่ไหน
เขาอยู่ไอซียู เพื่อช่วยนาย เขาเอาเลือดตัวเองให้นายดื่ม จนตอนนี้เขาใกล้จะตายแล้ว
ตอนเต็มมีเฉพาะใน Flex ที วี